สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Ricoh ในรุ่น Ricoh CRYSCUT ในรหัส Ref 041224 Jumbo Automatic Vintage ในปี 1970 นะครับ เป็นนาฬิกาสัญชาติ Japan นะครับ ที่ออกมาน้องๆของแบรนด์ Seiko และ Citizen นะครับ และเป็นแบรนด์ที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติคร่าวๆของนาฬิกา Ricoh ให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ นาฬิกา Ricoh นั้นเปิดตัวมาเมื่อปี 1963 นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ถือว่าเก่าแก่มาก แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่ผู้ที่สะสมนาฬิกาหรือ collector นั้นยังพอรู้จักกันบ้างนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบรนด์นาฬิกาที่ดี ซึ่งมีกลไก in-house เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ทำนาฬิกาออกมาค่อนข้างจะคุณภาพด้วยในปี 1963 นะครับ ต่อมาในปี 1972 นะครับ ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนาฬิกาแบรนด์ Ricoh ก็เปลี่ยนสัญลักษณ์โลโก้นะครับ เป็นตัว R ใหญ่แล้วก็ตัว ICOH ใหญ่หมดเลยนะครับ ต่อมาในปี 1986 นั้น Ricoh ก็ได้เปลี่ยนโลโก้แบรนด์อีกครั้งนะครับ ใช้ฟอนต์สีแดงแล้วก็เป็นตัว R ขีดผ่ากลางนะครับ แล้วก็เป็นฟอนต์แบบมีขอบนะครับ ส่วนต่อมาในปี 2005 นะครับ Ricoh ก็ได้จดสิทธิบัตรโลโก้ที่เป็นแบรนด์เอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ที่เป็นโลโก้สัญลักษณ์ของ Ricoh ซึ่งคมขึ้นสวยงามขึ้นนะครับ และใช้มาถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะลูกค้าส่งมาล้างเครื่องแล้วก็ปรับเทียบในเรื่องของเวลารวมถึงเปลี่ยนกระจกเซลลูลอยด์รวมถึงขัดตัวเรือนนะครับ แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้นั้นจักรเมติกเสียนะครับ ทางทีมช่างเลยได้ แนะนำลูกค้าว่าควรจะเปลี่ยนจักรเมติกนะครับ และที่แน่ๆเลยนะครับ การที่จะเปลี่ยนอะไหล่ในรุ่นนี้นะครับอะไหล่หาแทบไม่ได้แล้วในปัจจุบันนะครับ ช่างเลยต้องล้มช้างเอางามา การล้มช้างเอางาก็คือการยกทั้งเครื่องของเครื่องที่เก่าสภาพไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าถอดมาทั้งเครื่องเพื่อจะเอาอะไหล่ชิ้นเดียวนะครับ และนี่คือการเปลี่ยนอะไหล่ของนาฬิกาบางเรือนที่อะไหล่หาไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ คล้ายๆกับการซ่อมรถคลาสสิกหรือว่ารถวินเทจนะครับ โดยการที่เอาอะไหล่มาจากรถอีกคันเพื่อที่จะเปลี่ยนอะไหล่แค่ชิ้นเดียวของเรือนนี้ ถ้าสภาพรถนั้นไม่ดีแล้วแต่อะไหล่ชิ้นนั้นยังสภาพดีอยู่ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เพราะว่าอะไหล่นั้นหาไม่ได้อย่างแน่นอนในปัจจุบันนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนซีลยางกันน้ำนะครับ ให้เพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำให้ดียิ่งขึ้นของนาฬิกานะครับ เพราะว่านาฬิกาวินเทจตั้งแต่ปี 1970 นั้น สภาพการกันน้ำไม่ดีแล้วอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนซีลยางกันน้ำไม่ใช่ว่าแปลว่านาฬิกานั้นจะกันได้ 100% นะครับ ต้องเลี่ยงเรื่องน้ำนะครับ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้ำเข้าได้มากกว่าการที่ไม่เปลี่ยนซีลยางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนซีลยางนั้นจะช่วยในการกันน้ำได้ขึ้นมาประมาณ 80% นะครับแต่ไม่ถึงกับ 100% นะครับเพราะว่านาฬิกานั้นเก่าแล้วอาจจะเข้าได้ทางเม็ดมะยมหรือว่าฝาหลังก็เป็นได้นะครับหรือว่ากระจกข้างหน้าที่เป็นเซลลูลอยด์นะครับเพราะว่ากระจกเซลลูลอยด์นั้นสภาพจะไม่ได้กันน้ำ 100% เท่ากับกระจก mineral glass หรือว่า harded glass นะครับหรือว่ากระจก sapphire จะกันน้ำได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะกันน้ำให้ดีที่สุดเท่าที่ Modify Watch จะกันน้ำให้ท่านได้นะครับมาดูขั้นตอนการ service นะครับในการเรือนนี้ก็ถอดรื้อออกมาล้างทำความสะอาดเหมือนเช่นเคยนะครับและผู้ที่จะมา service ในการเรือนนี้ก็ได้แก่อาจารย์ปังของเรานั่นเองนะครับผู้ที่มากประสบการณ์ในการ service นาฬิกานะครับและนี่จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับในการ service นะครับเราจะเริ่มด้วยการรื้อชิ้นส่วนออกมาล้างทำความสะอาดด้วยขั้นตอนล้างด้วยมือก่อนนะครับแล้วก็เช็คสภาพจักรนะครับว่ามีจักรชุดไหนบ้างนะครับที่เสียจนไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับถ้าตรวจพบว่าอะไหล่ชิ้นไหนเสียนะครับเราจะแนะนำลูกค้าให้เปลี่ยนจะดีกว่านะครับถ้ายังพอมีอะไรก็เราก็จะพยายามหามาให้กับลูกค้าให้จนได้นะครับนาฬิกาวินเทจจะค่อนข้างจะซ่อมยากและที่สำคัญก็คือในเรื่องของอะไหล่นั่นเองนะครับและอะไหล่ชุดเมติกที่ว่านะครับก็จะเป็นชิ้นนี้นั่นเองนะครับจะเป็นจักรเมติกนะครับที่สึกหรอจนเสียหายมาค่อนข้างจะเยอะนะครับจนไม่สามารถกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับเราจึงได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ในจุดนี้นะครับและนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการ ประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกันรวมถึงการหยอดน้ำมันจักรนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดล้างด้วยมือเสร็จแล้วก็ล้างด้วยเครื่องปั่นสามน้ำนะครับเราก็จะนำทุกชิ้นส่วนมาประกอบเข้าด้วยกันรวมถึงการหยอดน้ำมันจักรให้ดีที่สุดนะครับการหยอดน้ำมันจักรนั้นเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือและความชำนาญเฉพาะทางเป็นอย่างมากนะครับในการหยอดน้ำมันจักรแต่ละจุดนะครับเพราะว่าถ้าน้ำมันเยอะเกินไปนะครับอาจจะทำให้เครื่องเดินไม่ดีก็เป็นได้นะครับและก็จะฟ้องใน หน้าจอของเครื่องทดสอบนาฬิกานะครับว่านาฬิกานั้นมีน้ำมันเยิ้มนะครับเพราะฉะนั้นการหยอดน้ำมันจักรต้องทำโดยช่างผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับและเมื่อเราหยอดน้ำมันจักรเสร็จนะครับเราก็จะมาที่เครื่องทดสอบเวลานะครับว่านาฬิกาเดินมีความเสถียรมากแค่ไหนนะครับการเดินของนาฬิกาเรือนนี้ก็บวกลบไม่เกิน 0.5 นะครับนาฬิกาบวกลบไปแค่ 0.3 ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับนาฬิกาวินเทจแล้วก็กำลังเครื่องนั้นก็พุ่งไปถึง 288 นะครับถือว่าโอเคนะครับแล้วก็การคลาดเคลื่อนของจักรม้านั้นก็อยู่ที่ 0.1 นะครับถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานแบบสวยงามนะครับแล้วก็เป็นการ service ที่ perfect เช่นกันนะครับแล้วก็นาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับหรือสามารถเดินทางมาถึงที่ร้านเพื่อนำนาฬิกาสุดรักยิ่งของท่านนะครับมา service ถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับพิกัดร้านจะอยู่ที่ถนนยานาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าทางหูกระจงคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟนะครับ Modify Watch จะอยู่ทางด้านขวามือของท่านนะครับมีที่จอดรถเพียงพอสำหรับลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับเราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับพร้อมด้วยการบอกเล่า เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาที่ service ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็เก็บความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาที่ service ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลากันไปก่อน สวัสดีครับ